หวัดดีครับ บ้านกูENG ครับ และวันนี้เราจะมาล่าท้าผีกันที่บ้านร้างแห่งนี้ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องราวที่ผมได้รับทราบมาเนี่ยเขาว่ากันว่าที่นี่มีวิญญาณของหญิงสาวนักศึกษาคนหนึ่งครับ เธอนั้นจับได้ว่าแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยไปแอบแซบกับคนอื่นครับ เธอจึงต้องการที่จะแอบแซบบ้าง โดยการมากินส้มตำปูปลาร้าที่นี่ครับ และส้มตำปูปลาร้าที่เธอแอบกินนั้น ก็ติดคอตาย ไม่มีใครหาศพเธอเจอ เพราะเธอแอบลึกเกิน พามเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ผมได้รับคำท้าการทำคลิปนี้มาจากคุณอายตา บิวตี้บล็อกเกอร์สาวสวย จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยดีกว่าครับ
ตั้งแต่ผมเข้ามาที่นี่เนี่ย ก็รู้สึกได้เลยถึงกลิ่นเหม็นบางอย่างนะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นกลิ่นของซากศพสิ่งมีชีวิต หรือเป็นกลิ่นของสิ่งลี้ลับกันแน่นะครับ จะว่าไปแล้ว ยิ่งพูดเนี่ยมันก็ยิ่งเหม็นขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ
เหม็นขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ
หยุดพูดมันก็ไม่เหม็นนะอ๋อกลิ่นปาก อย่างนี้ต้องใช้ลิสเตอรีนช่วยซะแล้วนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยเรามีแบคทีเรียติดอยู่ในปาก เพราะมันมากับอาหารโดยที่เราไม่รู้ตัว เราใช้แมสปิดปาก ยิ่งเป็นการหมักหมมแบคทีเรีย โดยที่เราไม่รู้ตัวหนักเข้าไปอีก ทั้ง PM 2.5 ทั้งโควิด -19 ที่มันกลับมาอีกครั้งเนี่ย มันยิ่งทำให้เราต้องใส่แมสแล้วแบคทีเรียเนี่ยมันก็อาจจะหมักหมมอยู่ในปากเพิ่มขึ้นไป โดยที่เราไม่รู้ตัวอีก เดี๋ยวเราจะลองมาใช้สูตรไม่เผ็ดดูก่อนนะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆ แค่บิดฝาอย่างนี้ นี่แล้วเขาจะมีฝามาให้ใช่ไหม ก็แค่เทใส่ฝาไว้นี่ แล้วก็กลั้วปากเลย โห รู้สึกปากสะอาดสดชื่น ใส่แมสทั้งวันก็ไม่เหม็นแล้วแบบนี้ แถมไม่แสบคอด้วย อย่างดีอ่ะ อยากแซ่บใช่ไหม นี่ลิสเตอรีนสูตรเผ็ด เอาไปลอง โคตรดี ใครชอบแบบจัดหนักๆ จัดเต็มนะ แซ่บเผ็ดถึงใจต้องตัวนี้เลยนะครับ มันรู้สึกได้ถึงเหล่าแบคทีเรียที่มันกำลังดิ้นตายอยู่ในปากกู มันบังอาจมันต้องตาย
ขอบคุณมากนะ ตอนนี้เราแซ่บสมใจแล้ว ไม่มีอะไรติดค้าง ไปเกิดก่อนนะ
คุณผู้ชมครับ เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตาหรือเปล่า ผมแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง ไม่ใช่ตัวแสดงแทน ไม่ได้จ้างมา เป็นผีจริงๆ เป็นผมจริงๆ ลูกค้าเข้าจริงๆ ลิสเตอรีนนะครับ ฝากซื้อด้วย
คุณผู้ชมครับ และในที่สุดวันนี้ภารกิจล่าท้าผีของเราก็สำเร็จไปได้ด้วยดี ต้องขอขอบคุณลิสเตอรีนมากๆเลยนะครับ ผมขอท้าทุกคนที่ดูคลิปนี้เลยนะครับ ให้ไปลองใช้ลิสเตอรีนกลั้วปากเป็นเวลา 30 วินาที และทำอะไรก็ได้ที่คาดไม่ถึงในเวลากลั้วปาก อัพลง Facebook ของตัวเองใส่แฮชแท็กให้ถูกต้องและแท็กเพื่อน1คนนะครับ ใครโดนใจที่สุดก็รับไปเลยนะครับ gift voucher จาก Barbecue Plaza มูลค่า 1,000 บาทจำนวน 40 รางวัล ตั้งแต่ 15 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์นี้ ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะวันนี้เพราะรู้สึกว่า อยู่บ้านร้างนานๆเนี่ยมันก็ น่ากลัวเหมือนกัน ไปเถอะ